วันนี้แกงส้มมะรุมจ้า เครื่องปรุงต่างๆจะลงในท้ายคลิปนะคะ ไปกินกันเลยจ้า มินิแซ่บเวอร์ สวัสดีจ้า มินิแซ่บเวอร์ กินแกงมะรุม กินพวกเดียวกันอีกแล้ว พวกเดียวกัน อืม อืม กินกันเร็ว อืม อืม
บุหรี่สักหน่อย
อืม อืม
แกงมะรุมใส่เอียงมะรุม
ใส่หมูสามชั้น ไส้เจ้าของนี่แหละ <laughs> กินตัวเอง กินพวกเดียวกัน อืม แซ่บครับ อืม ภาษาไทยเรียกมะรุม ภาษาอีสานเรียกบักอีหม อืม ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้อ่ะ แตกแล้ว อืม ส้มแขก อ๋อ พออีกแล้ว อืม อืม กินยา เครื่องปรุงก็มี พริกขี้หนูแห้ง กระเทียมขมิ้นพริกไทยเม็ด โขลกให้ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปที่หลัง แล้วก็ลงหม้อ ละลายน้ำแกงแล้วก็ตามไปด้วย มะขามแขกส้มแขกค่ะ ตามไปด้วยมะขามแขกหรือส้มแขกแล้วก็ใส่มะรุมลงพอเดือดใส่มะรุมลงไปค่ะ เดาะน้ำมะขามเปียกลงนิดนึงชูรสรสดีน้ำตาลใส่เข้าไป ใบมะกรูดใส่เข้าไป นี่คือใบมะกรูดค่ะ ใส่เข้าไป พอสักพักมะรุมสุกได้ที่เอาหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ใครอยากจะแกงใส่กุ้งหรืออะไรก็ได้นะคะใส่ปลาช่อนปลานิ้นปลาอะไรได้ทั้งนั้น อร่อยเหมือนกันค่ะแล้วแต่คนชอบ ใส่หมูลงไปสักพักหนึ่ง สุกได้ที่ปิดแก๊สไว้ก่อน ประมาณสองสามชั่วโมงมะรุมมันถึงจะเข้ามันถึงจะเข้าเครื่องแกงเสร็จแล้วกินเลยไม่อร่อยค่ะ ต้องพักทิ้งระยะห่างสักสองสามชั่วโมงแล้วก็ไปอุ่นอุ่นเสร็จแล้วค่อยตักมากินแบบอย่างนี้เลย ส่วนรสชาติเผ็ด เปรี้ยวหวานยังไงแล้วแต่เราชอบ ยังไงก็ต้องมีใบมะกรูด อืม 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 อ่า กินไปกินมาเผ็ด อืม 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 โอ้ยโอ้ยส่ง อืม แต่ว่ากินแล้วมันก็มีรสชาตินะคะ ส้มแขกหรือมะขามแขกก็เรียก อืม สรรพคุณ เป็นยาระบายเป็นรักษาได้หลายอย่างค่ะ มะรุมนี่ก็เป็นยา ลูกอ่อนๆลูกเล็กๆมันนะคะต้มจิ้มป่นจิ้มกับน้ำพริกอร่อยแล้วยอดมันอ่อนๆก็อร่อย สามารถกินดิบได้ค่ะกินกับส้มตำกินอะไรพวกนี้ อร่อย ตอนนี้มีสมุนไพรแบบมะรุมอัดเม็ดก็มีค่ะมีขาย ก็รักษาได้หลายโรค ก็ search ดูใน Google นะคะมีแต่ประโยชน์ประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ อาหารก็คือยารักษาโรคนะคะถ้าเรารู้จักกินรู้จัก เลือกสิ่งที่มีประโยชน์เข้าในร่างกายของเรา เราก็จะไม่เจ็บป่วยหรืออะไรมากมายคือเราก็รู้จัก รักษาตัวเอง ตรงนี้ช่วงโควิดไปไหนไม่ได้อยู่แต่บ้าน กินหน้าบ้านกินในบ้านกินหลังบ้านไม่รู้จะไปกินไหนละ อืม อืม แซ่บแซ่บ ชิ้นที่ห้านะ อืม โอ้ย ว้าย แซ่บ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  คลิปนี้ก็จะมีละเด้อ ขอให้ทุกท่าน เพื่อนร่วมโลกทั้งหลายแหล่ให้ รอดพ้นจากโควิด มาทีน กินอาหารมีประโยชน์ล้างมืออาหารช้อนกลางล้างมือนะคะ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสล้างมือ เอา กินอาหารต้องกินช้อนกลางล้างมือนะคะ วันแรกก็ขออีกสักตอนกัน อืม หกตอนแล้ว น้ำมีต้นไหน มิสนีแซ่บเวอร์